แสงแห่งธรรมเรืองรองหลอมรวมพุทธบริษัทให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันมหามงคล วันอังคารที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 โดยหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอก บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนจะได้รวมใจพุทธบริษัทที่ออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม กล่าวคำจุดประทีปน้อมสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ด้วยจิตที่เลื่อมใส โดยในท่ามกลางแสงแห่งเปลวประทีปคณะสงฆ์ทั้งภายในและต่างประเทศ พร้อมพุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้พร้อมใจแผ่กระแสแห่งความรักความปรารถนาดีไปสู่มวลมนุษยชาติด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ กลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมอาราธนาพุทธบารมีคุ้มครองโลกให้สงบสุขร่มเย็น อธิษฐานให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง โดยเฉพาะโรคโควิด-19
เอวเมสุตัง
เสียงสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรดังกังวานมาจากทุกสารทิศทั่วโลก ในวันนี้ คณะศิษยานุศิษย์ได้ส่งใจผ่านระบบออนไลน์ ร่วมสั่งสมมหากุศลเพื่อถวายเป็นกตัญญูบูชา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงพ่อทัตตชีโว ครูผู้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์เป็นต้นบุญต้นแบบ และเป็นยอดนักรบแห่งกองทัพธรรม ด้วยปรารถนาบูชาธรรมท่าน จึงได้รวมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบรรลุเป้าหมาย 3,965 ล้าน 81 จบ เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น 81 ครั้ง
สาธุ สา
หลวงพ่อทัตตชีโว คือพระผู้ถวายชีวิตแล้วแด่พระศาสนา เป็นครูบาอาจารย์ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างวัดพระธรรมกาย ท่านทุ่มชีวิต สืบสารงาน และเป็นกำลังแห่งพระพุทธศาสนา ก็เพื่อยังสันติสุขแห่งธรรมให้บังเกิดแก่โลกอย่างแท้จริง